ตอนนี้เราก็จะเน้นเป็นคอนโดมิเนียมแปดชั้นเป็นหลักเลยครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือเป็นทีมที่ทำเรื่องพวกงานก่อสร้างที่เป็นพวก precast พวกอะไรตรงนี้มาก่อนครับแล้วก็ทำเป็น real estate ของตัวเองก็โดยใช้พวกโครงสร้างที่เป็น precast แบบที่เห็นในห้องตัวอย่าง การถ้าพื้นที่ห้องของห้องพักเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ตารางเมตรถ้าพื้นที่สีที่เคาะมาถ้าเป็นของภายในเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรภายนอกก็จะประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ก็คืออันนี้รวมผนังกับฝ้าหมด ก็มองว่าณวันนี้แรงงานที่เป็นฝีมืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเริ่มหายากพวกการคุมคุณภาพสีเนี่ยมันยากขึ้นก็เลยมองว่าถ้ามีพวกเครื่องไม้เครื่องมือตรงนี้มันน่าจะเข้ามาช่วยได้เยอะ อย่างแรกคือเรื่องเวลาที่มันมันเร็วกว่าแบบเห็นได้ชัดแล้วมองว่าถ้าเป็นพวกใช้ลูกกลิ้งอ่ะมันต้องอาศัยฝีมืออาศัยความชำนาญของช่างแต่ว่าพอมันเป็นพวกเครื่องมือพวกอย่างเงี้ยก็คือช่างแบบที่อาจจะไม่ได้มีพื้นฐานหรือว่ามี skill ดีมากเนี่ยมาฝึกนิดนึงก็น่าจะทำงานได้ดีขึ้นได้เร็วขึ้นครับอันนี้ที่เรามองเอาไว้ ช่วงแรกอะ search เกี่ยวเรื่องพวกข้อมูลพวกเครื่องพ่นสีก็เห็นหลายเจ้าแล้วก็ของ RUBYSHOP ก็คือเป็นมันเด้งมาใน YouTube ได้เปิดดูก็เห็นผลงานแล้วก็ได้ไปลองตัวที่ทางนี้สาธิตให้ที่ออฟฟิศก็ดูแล้วเรื่องของคุณภาพของเครื่องเรื่องคุณภาพงานสีนี่ก็อยู่ในระดับที่ทางเราก็พอใจก็มองว่าเรื่องของพวกเครื่องพ่นสีเนี่ยก็เป็นส่วนที่สามารถทำได้ก็คือได้คุณภาพสีที่ดีแล้วก็ถ้าเทียบกับพวกระบบแบบเก่าที่ต้องใช้ช่างมานั่งกลิ้งอะไรเงี้ยคิดว่าตรงนี้ก็ทำเรื่องของต้นทุนได้ดีกว่าแล้วก็ทำเรื่องของคุณภาพได้ดีกว่า
มันดีกว่าลูกกลิ้งครับ แล้วไวกว่า น่าจะเกือบครึ่งครับ อย่างนี้ก็ประมาณสองวันแล้วครับ แต่วันนี้วันเดียวจบ แล้วก็อีกอย่างประหยัดสีกว่าลูกกลิ้งสิบคะแนนเต็มเลยครับ